เชื่อผู้ชายมากกว่าเพื่อน ต่อไปนี้นะ ฉันจะไม่ช่วยแก แล้วก็จะไม่สนใจอะไรแกแล้วด้วย
หมอมีกิ๊กเหรอ แกไปเห็นอะไรมา
เออ เออ
ว่าไง
แกเล่าดิ
คือก็แบบว่าวันนั้นพวกเรากลับช้าใช่ปะก็เลย <laughs> แกเล่าดิ
พอดีฉันไม่ค่อยยุ่งเรื่องของเพื่อนเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะบอกแล้วกันนะก็คือ แต่มันก็เป็นเรื่องของเพื่อนอยู่ดีอะจะให้ฉันเล่าเหรอ
โอ้ย เดี๋ยวฉันเล่าเอง
เอองั้นแกเล่านะป้องฉันไปละ
ฝากด้วยนะป้อง
เออเลยล่ะ
ไปค่ะ
ไปเร็วๆๆๆๆ
ยังไม่ได้กินเลย
ไป
ก่อนนะ
ไปก่อนเร็ว
หมอเขามีผู้หญิงคนอื่นเหรอ
ฉันก็เคยบอกแกไปแล้วไงว่าให้ดูให้ดีก่อน ไม่ใช่รีบร้อนอยากจะมีผัวจนตัวสั่น แล้วเป็นไงอะ
ไม่อ่ะฉันไม่เชื่อเพราะว่าฉันเชื่อใจหมอ หมอเขาไม่มีทางมีเรื่องแบบนั้นหรอก ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนหมอก็ได้
อ้าว แล้วนี่แกจะบอกว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยโกหกแกงั้นเหรอ
ก็ พวกมันอาจจะจำคนผิดก็ได้นี่
เออ ตามใจแกแล้วกัน แต่ฉันน่ะเตือนกันแล้วนะเว้ย หลงผู้ชาย จนเชื่อผู้ชายมากกว่าเพื่อน ต่อไปนี้นะ ฉันจะไม่ช่วยแก แล้วก็จะไม่สนใจอะไรแกแล้วด้วย
เออไม่สนใจก็เรื่องของแกจะไปไหนก็ไปเลยไป
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น